แกก็รู้สึกเอ็นดูว่าแม่เป็นคนขยัน แล้วแกก็พาไปกิน พาไปกินส้มตำ อืม พาไปกินส้มตำเสร็จกลางคืนก็พาไปเที่ยวห้องอาหารด้วย ไปเที่ยวห้องอาหาร แล้วก็ไปสั่งแปะซะ
โอ้ เดี๋ยวไปรอที่ร้านเลยเหรอหรือไง
อืมอืม พาลูกกบเอารถลูกกบก่อน
อืม
สั่งแปะซะ แกน่ะ แค่ ยกช้อนว่าจะตัก ตักกินน่ะ
มาแล้ว
ครับสวัสดีครับ
เหลือแต่หัว <laughs> ร้านอาหารมานั่งกันเต็มเลยสาวๆนะ เอ่อพ่อบุญธรรมของแม่ แกแค่ยกช้อนว่าจะตักตักกินน่ะ เหลือแต่หัว <laughs> แกบอกว่า ไอ้หญิง ทำไมร้านอาหารที่นี่มันตายอดตายอยาก <laughs> ทำไมเขาไม่กินข้าวมาจากบ้าน มารุมกินโต๊ะของเรา แม่บอกก็ไม่รู้ <laughs> สั่งตัวที่สอง ตัวที่สองได้เหลือแต่หางหัวก็ไม่เหลือ <laughs> วันนั้นสั่งแป๊ะซะไปไปสี่ตัว ตัวที่สี่ได้กินไส้มัน กับแก้มมันนิดหน่อยนอกนั้นไม่เหลือเหมือนกัน มันแดกกันเร็วมาก <laughs> เพราะว่าเขาก็เห็นคนแก่ๆเนาะเขาก็เรียกป๋าป๋าป๋านะนักร้องก็เข้ามานั่งกันเต็มเลย เออ ก็กินอะไรก็สั่งเออแปะซะกับป๋าขาวะนะ เหลือแต่หางกับแก้ม <laughs> ตัวที่สี่จึงได้กินไส้มันเริ่มอิ่มกันแล้ว <laughs> ตลกมากเลยอะ <laughs> กินไม่ทัน แล้ว เอฟ ซี เก่าๆเนี่ยนะแม่เล่าเคยเล่านิทาน ไม่ใช่เล่านิทานหรอกเรื่องจริงเลย ก็คือ เขาอะ เอ่อพวกนั้นมัน มันยืนอยู่ มันยืนอยู่ข้างถนนแล้ว ทีนี้ โจรมันมากระชากสร้อยนะลูก เออ เอฟ ซี เก่าเคยได้ยินแล้วเรื่องนี้ อืม โจรกระชากสร้อยปุ๊บ โจรขี่มอเตอร์ไซค์มาเว้ย จอดรถไว้สตาร์ทบึ้ม บึ้มบึ้มบึ้มอยู่ แล้วลงไปกระชากสร้อยเสร็จ ไม่รู้ยังไง ไปโบกตุ๊กตุ๊กโจรน่ะ โบกตุ๊กตุ๊กหนี ไม่เอารถมอเตอร์ไซค์ตัวเอง <laughs> แล้วคนนั้นที่โดน <laughs> เขาเรียกวางวาง <laughs> แม่ออกจากกงกรรมกงเกวียนได้ แล้วแม่เป็นอิสระแล้วนะแม่ <laughs> ลุงจะมาสวัสดีค่ะเดี๋ยวสวัสดีลูกแม่ทุกคน เออโยนน่ะ ไป ไปกระชากสร้อยสลึงหนึ่งลูก เออยายคนนั้นก็ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แม่ reaction อยู่เด้นั้น
ร้องไห้ใหญ่เลยเขาวิ่งมาเป็นอะไรโจรกระชากสร้อยว่า ไปทางไหนมันขึ้นตุกตุกไปแล้ว ทีนี้ แล้วมอเตอร์ไซค์ใครสตาร์ทบึ้มบึ้มอยู่ โอ้โอ้รถโจร <laughs> มันหยุดร้องไห้เลย มันเช็ดน้ำตาแล้วมันก็ไปเอามอเตอร์ไซค์โจรน่ะ ไปให้หลานเขาชำแหละ <laughs> ได้เยอะกว่าทองสลึงหนึ่งอีก <laughs> โจรก็เหลือเกิน มัวแต่เนี่ยเขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว จะเอามากก็ลาภหาย เออมอเตอร์ไซค์คันละสองสามหมื่นไปจอดว่ากระชากเสร็จแล้วจะขึ้นรถตัวเองลงไปขึ้นตุกตุก <laughs> ทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้ <laughs> ตลกมากเลย <laughs> หลังจากนั้นโจรคงจะร้องไห้แล้วเพราะมอเตอร์ไซค์ไม่เหลือแล้ว <laughs> เอาล่ะทุกคนเดี๋ยว อีกสักครู่เอ้ยไม่ใช่ อืม อันนี้ก็พอหอมปากหอมคอทำบุญแล้วก็ต้องมีความสุขเห็นไหมลูก เราเป็นคนดีเราไม่ได้ทำร้ายใคร เราลุงเล็กหวัดดีลูกหวัดดีจ้ะ เอฟ ซี พลังมดจ้ะลูกจ้ะเราไม่ได้ทำร้ายใคร เราไม่ได้คิดร้ายกับใคร เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทุกข์เห็นไหมลูก แม่พาลูกทุกคนพูดตั้งแต่วันแรกที่เขาด่าแม่ ยามเกียรติแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แม่ก็มีความสุข เพราะว่าแม่ไม่ได้เคยคิดร้ายกับเขา แม่ไม่เคย แม่ไม่เคยนะ แม่ด่าคนที่ที่บูลลี่น้องอ่าอ่าแต่แม่ไม่เคยด่าเทวดาเลย แม่บอกตรงๆอ่าจะไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนแบบนี้นะขอเราพักผ่อนนะครับ <laughs> โอเค ทุกคนแล้วเจอกัน แล้วเจอกันจ้ะนะลูกนะ แล้วเจอกันในการเดี๋ยวแม่ไปสระผมก่อน มันโดนฝนเดี๋ยวมันจะไม่สบายนะ